สวัสดีวันหยุด วันนี้วันศุกร์เราได้งานแบบฟลุกๆนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ย
แปด เก้าโมงแล้ว
เก้าโมงแล้ว ประมาณเก้าโมง ครึ่ง ใบงานก็จะมา วันนี้เราจะไป กระทุ่มแบนนะจ๊ะ ขึ้นของเรียบร้อยแล้วห้าตันจ้า ดูรถติดหรือเปล่าพระรามสอง ติดตลอดแหละ เส้นนู้นน่ะ รถเยอะ ไปไหนกันนักกันหนา เราก็มีธุระไปเหมือนเราเลยเนาะ เรายังไปส่งงานเลยเนาะ ปกติวันนี้วันหยุด งานมันก็จะเงียบๆเนาะ เออ มาเมื่อเช้ารถไม่ติดอ่ะ วันหยุดจริงๆแหละ รถไม่ติด ถ้าเป็นวันศุกร์ของของวันศุกร์ทุกวันศุกร์เนี่ย รถจะติดมาก มันเป็นอะไร หรือว่ามันก็ติดปกตินะ ว่าเขาก็ออกไปทำงานตอนเช้าอะเนาะ
ตอนนี้เก้าโมง
มันก็ติดปกติแหละ แต่วันนี้วันหยุดจะดีหน่อย ถ้าไม่มีงานวันนี้ก็ เป็นวันหยุดสามวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ โอ้ยไม่รู้จะหยุดอะไรกันนักกันหนา หยุดหลายวันแบบนี้ก็สบาย เขาเรียกอะไรนะ สบายคนที่เขาหยุดเหรอ หยุดราชการหรือเปล่า ราชการ ใช่ ราชการ แต่วันนี้โรงงานบางโรงงานวันหยุดบางโรงงานเขาก็ไม่หยุดเนาะเขาก็ยังทำงานกันอยู่ ฟุกๆไป งานน้อย แล้วก็เจอวันหยุดเยอะ
สตาร์ทเครื่องดู หมุนติ้ว
เออ เดี๋ยวได้ใบงานเราก็จะไปกันเลย ขึ้นสะพานพระรามสอง ไปขอพรช้างสามเสียน ให้มีงานเยอะๆจ้า